รถยางแบนอ้าวมันอาจจะเป็นเพราะว่ายางมันขับรถเล่นชมบ้านเขาหน่อยจ้ะดูบ้านดูเมืองหน่อยก็อันนี้กลางเติมลมเสร็จแล้วก็จะไปต่อละค่อยขี่กับฟิลิปใช่ไหมยอยอกระเมียได้ฟินอะไรจะใครจะไปกับฟิลิปได้อยู่ใช่ไหมเออได้ วิเช์วีดได้เลยขอบคุณมากคุณผขอบคุณค่ะสมุนใายแล้วจ้ะตอนนี้ขึ้นละ,เ,ะนเมื่อกี้นี้ก็คือยางลมมันแบนของฟิลิปกับคุณเนลลิส ก็เลยต้องสต็อปกันตอนนี้เจอต่อเอาแชมป้าแชมป้า เปิดไฟก็แล้ว 啊！咯。 くださいくよ。いい เจสันละเจสันกับช้างของเขาจริงลกูกไอ่ดีเป็นตัวตัวช้างของเขาจาริงเลยเอารถจัางเมรไปหากู <c oughs> อ,อ่นล้วหลัง ถึงท ah ี่ตรงสระน้ำเจสันกับจิมมี่จำได้ไหมนี่จำได้ไหม พี่อย่าอันนี้ออกแขนให้หนอ๋อไม่พอนกันไปว่ะอ่ะพี่อย่างเอาเนี่ออกแขนมาดิค่ะก็ไปถ่ายรวมทางนั้นมาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกําลังถ่ายนิดนึงจะเอามุมกว้างๆหน่อย กินตัวอะไรกันกระดนอืมกระดนโอเคแคกรานะนยหนาเนี่กินเราลดไม่ได้เล้ยเามันไปหนา กินเต้นบอกมันคือเมกเับหนงมนดิด้าวันนี้ทางานเหลือหน้อยทำตงเลิกหรอวางกูฮัลโหล ทำไมเไปออนไปด้านหลังอยู่หลังบ้านยายอยู่หลังบ้านเหรอบอกอยู่หลังบ้านพี่หนึ่งยายอยู่หลังบ้าน เข้ามวเาแล้วเหรอไรลูกจะเดไปดูสะหน่อย

Jag har köpt för, tio år sedan. Okej. Båda har vispat. den för, ungefär 80 tusen bank. 80 tusen bank? Ja, nu är den värd 500 tusen. det är köpte det hela här? Ja. Och så är det lilla ponden här med fisk. Det är fisk här i. Vad sa du? Ja, en liten pond där med fisk. Har finns fisk här i? Hello Doggy. Hello Doggy. Oh, okay. You look like Mr oh, P. -buddy. Kan man bada? Ja, oh, varsågod. Okej. Okay. Ja, här kan man bada. Man kan bada Ja. Visst fanns det ett mysigt här? Men can... hur kommer man nu. Du kan gå ut ja. där ja. ja. och hoppa ner. Ja. Det är ganska ยูได้คันมันขบมือมืนสโตนป้าเด่ะเอริสันเอริสันสกูตเนี่ยอุ้ยอุ้ยแบม้มอุ้ยโบก็ดูนี่ไอด้อป้าไอคนคนนี้นี่เขาเป็นคนที่ลุยจริงๆนะไออยู่อ่ะเนี่ย เจสันนูไม่อยากลงเหมือนอย่อะเหรอเขาไมเขากล้าเขาเก่งนะเนี่ยแม่ว่าเขาเป็นคนที่กล้าหาญมากเลยนะเนี่ยเนี่ยในแก๊งนี่เขากล้าหาญที่สุดเลยมูดิกเลยเนี่ยเนี่ยเขาเป็นคนที่กล้าทุกอย่างเลยคนคนนี้จริงๆเด็กคนเนี้แล้วเขาเป็นเด็กดีมากด้วยบลาฟิลามเตอร์เหรอ ฟิลาเมตร์บ่อ b o อยู่ป่ะดูคลอดแล้วนยกเวทดูดูดูติเอาฮอปปนเนี่เหรอว้าวว้าวนี่คนในดูติหู Det mm, nej. Det är djupt och fan. Va? Ja. Sådär varmt? Nej. Nej. Jag testa och... Men alltså ni emot. jag, alltså, jag, jag testade nu, det gick inte. Imorgon kan ni komma hit och vara. Ja, det var bara grabbar. Det, här, det är typ 30 grader va? <laughs> <laughs> är, det metall, är det någon metall som sticker upp här? Nu? Va? Är det någon metall som jag ska... Nej, nej. Det inget. Okay. Okej. Okay. ดูขาเก่งม,มีเข้าคนเดียวที่กล้านอกนั้นยืนติน๊กบึกอยู่ นี่นะดูเขาแข็งแรงมากเขาเป็นผู้ชายที่แข็งแรงมาก <c oughs> Men den är, har jag inte rostat igenom, det är på för att måla på med laket. Alltså jag blev chockad hur varmt det i vattnet faktiskt. Supervarmt. Ja. När jag var liten, jag, jag badade varje dag. Ja. Ja. Men, men jag kanske ska hoppa i och sen simma, gå upp. om man har någonting, då måste man ha någonting att dra upp. ihop. En eller någonting. Ja, men hämta någon pinne och se om det är en bambustut. เอาอันใหม่พี่หนึ่งไปหาไม้ไม้ยาวมาแต่ระวังหญ้ามันมันแฟสนะหญ้ามันแหลมนะนี่มาขึ้นทางนี้ก็ได้นี่พี่หนึ่งนี่แต่มันก็ขี้โคลนไม่ล่ะ เอาเชือกก็ได้นี่เอ้แล้วถ้าใม้ยาวๆมาดีหรืคืออะไรนี่เชือกตรงนี้อ่ะโอ้ว้างโอ้ไปบ้านแคคุยไปกินยามเ่งรอรออย่าง ผ่บคดูคนกล้าหาญคนเดียวนอกนั kid, no ้นเดนอยู no ่ร no ิมริมสะเอาทำไมไม่ไปหาไม้มาดึงเขาขึ้นล่ะเสาอันนั้นมันเอาออกได้ไหมแล้วก็ใส่ใหม่ได้ไหมเสาที่ค้ำเอ้สายไฟอ่ะเขาต้อง

เอาหันขั้นคลอดแล้วจ้ะถอดหันเดินไปละอ๋หันขั้นหนบียร์อินแต่หันคลอดแล้วใส่ไปหนึ่งหันคลอดละไปทางนู้นก็ได้นอน เขาเสร็จแล้วลูกเอามาทำไมเขาขึ้นมาได้แ hmm. ล้วเขาเก่งเขาเก่งคนนี้น่ะเขาเก่งเขาเขาแข็งแรงเขาเก่ง Philip, uh, English or Spanish? Uh, not uh, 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 a gay. Huh? Oh. <laughs> uh, are you gay? <laughs> <laughs> ที่ที่ซื้อกุดสระไว้8ลึก8เมตรน้ำยังมีน้ำอยู่ไว้ใช้เรื่องปลาก็มีทุกอย่างยังโอเคเหมือนเดิมันนก่่ยบาอท Videon var perfekt för din händelse. <laughs> <laughs> alltså och ja, jag, jag hade sett att du var på sidan av bilden, men sen var det Ah, nice. Alltså, det som händer när <här> en, <del> av <här> av en, en del, så, är alltså in, så är här lång film, det står alltid Ja.